ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Blaster Joker นะครับผมกับ Gold Paladin Prominence Glare นะครับผมนะ Link Joker กับ Gold นั่นแหละนะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ทุกคนรอคอยเนาะ
อ่าฮะ
นะครับ โอเค มาก็เป็นของใหม่จาก MCP เราจั่วเราตัดไปแล้วจั่วเลยนะครับหนึ่ง
ลิงก์ก็ปรับเปลี่ยน <coughs> ของไปตามหน้าคนเล่นนะครับก็ อาจจะเปลี่ยนเป็นการเน็ตสตาร์ดากอนเข้ามาแทน
ไม่เปลี่ยนครับ
ไปเปลี่ยนต่อ เปลี่ยนเป็นการเน็ตสตาร์ดากอน
กาดอน
ดากอน
ตัวแดงๆใช่ไหม
ใช่มันแบบพ่นไฟ
ที่อยู่ในแมกมานะ ไปกันใหญ่ละ มา ต่อยิง ชุบ เริ่มก่อนเขาเทิร์นจั่วครับ ไหลเลย
ชื่อท่ามันชื่ออะไรนะเฟรมสแควร์อะ
ไม่รู้ดิ เฟรมแบบแค่ ไม่ใช่
อ่ะไลท์11 Vanguard
โลกอะ
เช็ค damage -1
บ้าแล้ว อ่ะ ลง มันล็อกเราต้นเกมไม่ได้ เล่นได้อยู่ เปิด3 2 3เอาลงมาวนหน่อยสิลูก ไม่มีตัวดีๆเลย เปิด3สับเด็กสับเด็ก
อือฮึ
อ่ะ11แวน
หมื่น
9,000แวน
มิด
เช็ค 14,000แวน
ปล่อย
จบ
เป็นสิ ได้
อือฮึ
พอ
อืม อืม
เพื่ออะไรเดี๋ยวได้14ตีเลยกับ
อืม
9,000แวน
ได้หนึ่งอ่ะมิด
ได้หนึ่งอะไรแล้วผ่านแล้ว
ลืมอ๋อ9,000แวน
อ่ะ
โอเคไป
ผมรู้ว่าพี่
ตีใครก็ให้5,000หมดอ่ะ
ใช่ผมรู้ว่าพี่เล็งที่จะตีเรียผมอยู่ 9,000แวน
9,000แวน
16วันไอ้17 18แวนการ์ด
แต่เออเข้า
ผ่านแล้ว
สแตน
ไปแล้ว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 
ดอ เปิด3หลายคนถามว่าพี่เอาเกรด3ลงได้ไง superior นะ มันเกิดจากการ superior เข้าใจตรงกันนะครับ เก็บ
อันนี้คืออะไรเนี่ย permanent แกนไม่ขึ้นมือใช่ไหม
นะขึ้นก็ไม่เล่นตอนนี้มันยิง1 2 3 4 5เดี๋ยวจะเอาให้หลับเลยตุ้มเดียวพอ สลับตำแหน่งขึ้นไป
ครับ เฮ้ยไม่ติดบูเฟรม
โอ้ไม่เป็นไร
9,000
9,000 ข้าง
ปล่อย
9,000 แวน
เจอเข้า
เข้าไปสิ stand ทำไมวะ
เออ
อ่ะ14 แวน จบ
สแตนกันต่อ18แวน
18เนาะ
ใช่
ได้หนึ่ง
คิพลัง
นี่แหละที่เราต้องการ
ผ่านแล้ว ต้องการให้ตัวนี้ลงกับตรงนี้ลงใช่ไหม
ฮะ
บูโน่กับไอ้คัมเป็ด
บ้าเหรอ โอเค ต้องยอมเป็นอย่างนี้สินะ
ยอมไหมถามใจเธอดู
เดี๋ยวดูหลุมแป๊บนึง ขอทีเดียว ลงหมาครับ
อ่าครับ โซสองไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ ได้ วันหนึ่ง
ไม่ถึง
มันยังไงก็ต้องนี่อยู่ดี ลงเลยก็ได้ โอเคเจียนเลย
อ่า
เมื่อกี้ลืมไปถอดโซเอาโกเวลไปตัวหนึ่ง 1 2 3 4
อ้าววิ่งอ๋อมีตัววิ่งเข้าโซอยู่
ใช่
มีตัววิ่งเข้าโซเราก็ยืน
ตัววิ่งเข้าโซไม่ใช่เรื่องยากหรอกเด็กเยอะแยะ นี่ก็ได้ตัวเริ่มเนี่ย ยังไม่ได้ล็อกเลยไม่ใช่เหรอ
ได้เอาอะไรไปล็อกวะพี่
เกสองก็ล็อกเขาไม่ได้ มันมีแค่ตัวเดียวมั้งที่ล็อกได้เวนอมล็อกหลังได้ตัวเดียว
อืม
โอเคเปิด3 1 2 3นี่นะ
อืม
เก็บเขาหนึ่ง สองขี
อ่า ใช้นี่
แล้วก็ลงตัวนี้ เปิด3 โอเคแล้วก็ skill
skill อะไรอีกพี่
แป๊บนึง skill ตัวนี้ก่อน ลงก่อน ลงทับนี่
นั่นมั่นใจเหรอ ผมเตือนแล้วนะ
แป๊บนึง และลืม โอเคต้องไอ้นี่
โอ้ไปความจริงไม่ให้แล้วเนี่ยจัดครับ
เปิด3ก่อน เบอร์ไปเลย1 2 3นี่ใช้ไม่ได้เนาะ
ฮะ
อันนี้สับเด็ก
เอาตัวเริ่มสัตว์เด็กเหรอ
อ่ะ
เพิ่งรู้
ลง โซ2หงายขึ้น2
แต่นี้มี2คีย์อยู่เนาะ
ต้องลุ้นเหมือนกัน
อ๋อ
เปิด4แวน2ไม่เจอตัวลูปเลย3 4ประเด็นคือมันไม่เจอตัวลูปนี่แหละ เป็นยาก นี่1ครั้ง
อ่าฮะ มันจะมีเพิ่มอีกเหรอพี่
3 ขี
อ่าฮะ25,000
14,000
4ปล่อยก่อน
25,000 3 ขี
31,000 2ได้ ได้มา หนึ่งเดียว ปล่อยครับ
จบ
ผมไม่เหลืออะไรแล้วพี่ ได้ครับ
ล็อกก็ล็อกมา
ซิกเมต1 2 3 4มีกี่ damage อะ4ป่ะ4เก็บฮิวไป
อือฮึ
คิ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 
ตัวอะไรนี่มันไม่ขึ้นอ่ะตัวลูปตัวเลิบอะไรไม่ขึ้นสักตัวอุตส่าห์เก็บ
คิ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  คิคิไป พัตบาสอง
อือฮึ
โซบาสองนะครับ
ล็อกล็อกล็อก
ล็อก
ล็อกด้วย
เอ้ย
อ้าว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 
ลงก่อนนะ
ต้องเลส
ก็เลส 60,000แล้วก็ล็อก
แล้วก็ล็อกแล้วค่อยใช้ skill
ยิงเมดด้วย
อ่ะยิงเมด
เก็บเมดไว้ทำไมไม่ให้ ลงสกิลตัวนี้ ล็อก2ใบขึ้นไปเสิร์ชหาบาโจ๊ก1ใบเอาขึ้นมือ มือพี่กี่ใบ
5 ใบ
5ใบกูยังไม่ใช้ อยากได้แแน่เลยไม่เป็นไรเจ๊เจ๊ อ่ะตีแบน35,000
เอาไปเลยพีจี
ว่าแล้ว ก็เช็คเช็คเช็คคีพลังข้างนี้14ขออีก5,000ผ่านเลย ยิงไปตัวเดียว มันประกาศ Legion ใหม่ไม่ได้นะถ้าแบบโดนยิงไปแล้วก็ยังไม่ได้ ride ใหม่
ใช่
แล้ว ชิคเมดไหม
ไม่ตีตีทำไมตี
ไม่สิ สองได้
ออแวน ออแวน อยู่แล้ว
สแตนเนาะ
จบ
ล็อกล็อกล็อก มือกี่ใบอ่ะ
สี่
สี่ใบ สี่ใบไม่ทุ่มไม่ทุ่มเราก็ไม่ตาย
ทุ่มเทเปล่า ตะกี้ตะกายทุ่มเท
เมื่อกี้ไม่เข้าด้วยรอไว้ก่อน
อดล็อก
3 damage เอง
ใช่ อดล็อก ชาวบ้านเรียกอดล็อก
งั้นอย่าพึ่ง
อดเป็นชาวล็อกเลย
อ่ะ25,000
25,000เข้าเลย
เช็คคีแบนพลังข้างเช็คขั้นเช็คพลังข้างพี่
อือฮึ อือฮึ สองแดมเนาะ5,000แวนชี้5,000แวนจัว
เท่าไหร่แล้วนั่นอ่ะ
21,000
21,000ตีข้าง
เท่าไหร่
16 26,000
29,000อ่ะแถมให้ด้วย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอเคมีของแถมด้วยสแตน จอ เจียน คงไม่แน่ใจว่าจะมีคีหรือเปล่าแต่เราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ไม่มีคีนี่ยังโอเคนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีฟ้าพิกะ
ไม่ใช่ ทำไมมือก็ดูหนาๆ
ก็บอกแล้วมันเล่นเสริมไม่ได้เล่นปิดเกมเร็วปิดเร็วก็ตายแต่เมื่อกี้แล้วดิ เปิด3 1ครั้ง เปิด3 2ครั้ง เปิด5
ว่า
สับเด็ก Skill เขาหนึ่ง ทิ้ง
อือฮึ
สองครั้งนะ
เดี๋ยวมันจะเขาหนึ่งเลยได้ยังไงพี่
อะไร
พี่เพิ่ง search ไอ้นี่ลงมา
ไม่มัน search ให้พร้อมกัน
อ๋อ
คือไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดเทคพร้อมกับตัวนี้ใช่ป่ะ พอมันถูกเรียกออกมาปุ๊บอะเราสามารถใช้
อ่าฮะ
text ตัวเนี้ย soul blast ก่อนได้
อ๋อ
ก็ถ้าว่ามันออกมาแล้ว แล้วก็ใช้เทคมันยังค้างอยู่ก็ทิ้งได้ ก็คือมันได้เหมือนกัน โอเค skill เขาหนึ่ง เปิดสี่ สอง สาม สี่ สามครั้ง
อือฮึ
หนึ่ง สอง สาม สี่ครั้ง เปิด สอง สามห้าครั้ง
ไม่ตัดไม่ตัด
อันนี้ตัดตัวหมา
ขี้เกียจขี้เกียจ
ห้าครั้ง
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ตัดนะ เข้าโซ หกครั้ง ครั้งที่หก เมื่อกี้โซลอนใช่ไหมโอเค
ใช่
หกครั้ง
ครับ
18วัน
นี่ปล่อยฮิว เอาแวนไม่ได้ฮิว
25,000 สองกิหนึ่งครั้งกะ
36มิส
หนึ่ง สอง อันนี้ห้าครั้งสามห้า15 15,000 30,000กว่าจบ
ก็ให้ สแกนอะไร
เมดหมดอีก
ไม่หมดโซออกไปเมื่อกี้ซิกเม
อ๋อนึกว่าเมดหมดอีก
1 2 ได้ละ ได้ ได้ ไป
นะคู่มันอันนี้มาจากใช่ไหมสามสี่
ใช่ คิดล้วนๆนะ ไม่รู้ช่างมัน
เนี่ยถ้าได้นี่ต่อหลังเมื่อกี้นะ รอดแล้ว บูโน่ต่อหลังนะ
ความสองโซสอง
เฮ้ย ไม่เลสก่อนล่ะ
เออ
ถูกแล้ว
ยกมือ
ล็อก
ยิงเมดด้วย
ตาลายหมดแล้วดิเห็นป่ะเห็นการ์ดก็ตาลายเลยคิดดูดิ
35
3 5 15
31
สี่
2ได เปิดเช็ค เช็คกันเช็คนี่อะไร พันเลย
อุ้ยตีแค่นี้ก็พอ ตีแวน11
แค่นี้ไม่เอา
เมื่อกี้มีประสบการณ์
เออ มิด
หนึ่งคนมีประสบการณ์ PG เทียมเนาะ
เก็บศูนย์ไว้
1 2
ล็อก
ไป คนมีประสบการณ์ นั่นเจ็บปวด
เลข 60,000 9,000ตีครั้งนี้
ได้
35วันกัด
PG
โอเค ขี้พลัง14ตีวันกัด
4
ผ่านเลยครับ
สแกนครับเดี๋ยว
น่าจะหมดแล้วมั้งดูเซ
อ่ะ16แวน
แป๊บนึง
16แวน
5เท่าไหร่วะ
2ได้
2ไว้
ข้างครับจวน1 2 3จบ
60,000ตีข้าง
9,000เนาะ
ใช่
แวนจะตี
35,000
30,000
อ่ะ 35,000กัน มันต้องมาบ้าง
อันนี้ 31,000 2ได้
สองไร
41
มือ
2ใบ
สองใบ ได้หมื่น เหลือสามใบหมื่นน่าจะเหลือหมื่นออแวน ออแวนเข้า
ใช่ครับ
ว้า ตายสิเถอะยูไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวใบหนึ่งเนี่ย ก็จริงๆมันอยู่บนมือหมดแล้วโอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่างบัตโจกับเพอร์มิเนนต์
นะ
ยังไงยังไงให้ตายเพอร์มิเนนต์มันก็ต้อง call อยู่ดีแหละเพราะว่าสไตล์
ใช่
deck มันต้อง call เล่นอยู่แล้ว
ของโกพาราดินหรือว่าอะไรก็ต้อง
มันต้อง call อยู่แล้ว
คอมาอยู่แล้ว
ใช่ สู้ตัวเดียวโมนาดลงกรีดเลยบูโน่ยืน2ตัวขนาดนี้ โดนไป 15,000 แน่นอน
เออแต่บางคนเขาใส่โมนาดมาแก้ทางบัตโจกนะ
แดมไม่พอ
ใส่ใบหนึ่งประมาณนี้
แดมไม่พอ มันจะเล่นยังไงให้ dam มันพอ
แถมอย่างหนึ่งมันก็ไปติดไอ้นี่ด้วยแหละบูเพนด้วยแหละ
ไม่ติดด้วยเล่นยาก
เลยเล่นยากขึ้นแทนที่จะเข้ามาแก้เขาเล่นยากขึ้นกว่าเดิม
นะครับก็ ใช่ สนุกสนุกแล้วกันวันนี้เนาะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe แล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel ว่าผมจะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้ดูแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 นะครับผมผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของเรานะครับผมสวัสดีครับ